สวัสดีจ้า น้อยทำสวนจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาถอนผักโขมนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวตอนเย็นจะปลูกจ้ะ ตอนเย็นจะลงแปลงเนาะ ปลูกตอนเย็น ถอนไว้ตอนเช้า เดี๋ยวถอนตอนเย็นไม่ทันนะคะ ก็ถอนในแปลงนี้แหละค่ะ หน้าบ้านนี่แหละ ถอนออกจะได้ ผักชีเขาจะได้โตด้วยค่ะ เนี่ยจ้ะ ต้นกำลังปลูกเลยจ้ะ ถอนแช่น้ำเอาไว้แบบนี้จ้ะ แล้วก็ใช้เอาถุงพลาสติกมัดไว้แบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่คายน้ำเนาะ ป้องกันความร้อนให้เขานะคะ เดี๋ยวเย็นเราก็จะมาปลูก แม่น้อยกลัวถอนตอนเย็นแล้วไม่ทันจ้ะ ปลูกไม่ทันจะค่ำเสียก่อน ก็เลยมาถอนตอนนี้แหละ ถอนต้นใหญ่ๆไปเนาะ ไปปลูก เดี๋ยวต้นเล็กๆเนี่ย ถ้าเขาขึ้นมาโตขึ้นมาอีกไม่น้อยจะถอนไปผัดน้ำมันหอยนะจ๊ะ ก็จะปลูกแค่นี้ มีหญ้าด้วย นี่เป็นผักกาดหอมแม่น้อยนะคะ ก็อยู่กับผักโขม ผักกาดหอม ดึงออกให้หมดเลย กำจัดวัชพืชไปในตัวด้วยนะคะ ปลูกกินปลูกอยู่ไปเนาะเพื่อนๆ ผักปลอดสารจ้ะ ยุคนี้อะไรปลูกได้ก็ต้องปลูกนะจ๊ะ ข้าวยากหมากแพง อะไรที่ปลูกกินเองได้ก็ปลูกนะจ๊ะเพื่อนๆ เดือนอ้าย เดือนยี่ปีใดกันเล่า ไม่เห็นแม่เงา อืม มีหญ้าค่ะ สาวบ้านนาคือทอดจังเลย เลื่อนดับ ลับลงฉันคงคอยเก้า ตัวอย่างต้นใหญ่ๆ แช่น้ำไว้ เตรียมจิต คิดอยู่ว่าต้องผิดหวัง ใครไหนจะมาจริงจัง กับชาวสวนพรวนดินลอกคลอง ผิวกายก็คล้ำดำด่างเพราะเครื่องสำอางไม่เคยต้อง ตากแดดตัวผอมเหม็นสาบเหงื่อใคร ร้องถูกไหมคะเพื่อน ตากแดดตัวมองเหม็นสาบเหงื่อใคร น่าจะแบบนี้มากกว่านะ วันไหนคนดีที่มีกระจิต จะคิดถึงฉัน จะควงแฟนนั้นมาเยี่ยมเป็นไร ยินดีต้อนรับเธอทุกเมื่อ ยินดีช่วยเหลือถ้าทำได้ มาพบฉันตาย ช่วยกลบหลุมที่ มนต์สิทธิ์ก็ต้องมาจากเพื่อนๆ อืม แช่น้ำไว้แบบนี้จ้ะ แล้วก็ หาถุงใหญ่ๆค่ะ สวมไว้ตอนเย็นมาปลูก นี่อีกต้นหนึ่ง คนไหนคนดีที่มีพระจิต คิดถึงฉัน จะควงแฟนนั้นมาเยี่ยมเป็นแรก ยินดีต้อนรับเธอทุกเมื่อ ยินดีช่วยเหลือก็ทำได้ ได้อยู่ท่อนเดียวแล้วจ้ะแม่น้อยเอ้ย เอาให้กดลงให้จุ่ม ให้ลงไป ให้รากเขาลงไปโดนน้ำนะคะ มัดไว้ อย่าให้อากาศเข้าไปได้ เขาจะได้ไม่เหี่ยวค่ะ เรียบร้อยสองถุง เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมา ปลูกกันนะคะ ในแปลงที่แม่น้อยได้เตรียมเอาไว้นะคะ อืม ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่ส่งฮักมาอุ้มชู ตามคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดียวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้าน ก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด ทุกๆอย่างก้าวผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่ เจอ อยู่ในใจเสมอ บ่ อยู่ในใจเสมอ บ่ ไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า